พระธรรมวันนี้มีไว้สำหรับคนที่ขี้ลืมอย่างผม
CGN Thai.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมกิจการบทที่ เจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบหก
กิจการบทที่เจ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบหก
มหาปุโรหิตจึงถามว่า เรื่องนี้จริงหรือ สเตเฟนจึงตอบว่า นี่แน่ ท่านพี่น้อง และพวกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ ขอฟังเถิด พระเจ้าผู้เต็มด้วยพระสิริทรงปรากฏแก่อับราฮัมบิดาของเรา เมื่อท่านยังอยู่ในประเทศเมโสโปเตเมีย ก่อนไปอาศัยอยู่ในเมืองฮาราน และตรัสกับท่านว่า เจ้าจงออกจากเมือง และญาติพี่น้องของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้เจ้า อับราฮัมจึงออกจากแผ่นดินของชาวเคลเดีย ไปอาศัยอยู่ที่เมืองฮาราน หลังจากบิดาของท่านเสียชีวิตแล้ว พระองค์ทรงให้ท่านออกจากที่นั่น มาอยู่ในแผ่นดินที่ท่านทั้งหลายอาศัยอยู่ทุกวันนี้ แต่พระองค์ไม่ทรงโปรดให้อับราฮัมมีมรดกในแผ่นดิน ไม่ให้มีแม้แต่ขนาดเท่าฝ่าเท้า และขณะเมื่อท่านยังไม่มีบุตร พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า จะให้แผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน และเชื้อสายของท่าน พระเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า เชื้อสายของท่านจะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ และคนในประเทศนั้นจะเอาพวกเขาเป็นทาส และจะข่มเหงพวกเขานานถึง สี่ร้อย ปี และพระเจ้าตรัสว่า และประเทศที่พวกเขาปรนนิบัติอยู่นั้น เราจะพิพากษา หลังจากนั้นพวกเขาจะออกมา และปรนนิบัติเราณสถานที่นี้ พระเจ้าจึงประทานพันธสัญญาแห่งการเข้าสุนัตแก่ท่าน เพราะฉะนั้นเมื่ออับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค จึงให้เข้าสุนัตในวันที่แปด อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ และยาโคบมีบุตรสิบสองคน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา และบรรพบุรุษเหล่านั้นอิจฉาโยเซฟ จึงขายเขาไปยังประเทศอียิปต์ แต่พระเจ้าสถิตกับโยเซฟ ทรงช่วยให้พ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้น ทรงให้มีความชอบ และมีสติปัญญาเฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์ กษัตริย์ของประเทศอียิปต์ ฟาโรห์จึงตั้งโยเซฟให้ดูแลประเทศอียิปต์ และทุกอย่างในพระราชสำนักของพระองค์ ต่อมาเกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดินอียิปต์ และแผ่นดินคานาอัน และมีความลำบากมาก บรรพบุรุษของเราจึงไม่มีอาหาร ยาโคบไม่ได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในประเทศอียิปต์ จึงใช้บรรพบุรุษของเราไปเป็นครั้งที่หนึ่ง พอครั้งที่สอง โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ และฟาโรห์ก็ทรงรู้จักญาติของโยเซฟด้วย โยเซฟจึงเชิญยาโคบบิดา กับบรรดาญาติของตน เจ็ดสิบห้า คนให้มาหา ยาโคบจึงลงไปที่ประเทศอียิปต์ และท่านกับบรรพบุรุษของเราก็เสียชีวิตที่นั่น พวกเขาจึงนำศพไปฝังไว้ในเมืองเชเคม ในอุโมงค์ที่อับราฮัมเอาเงินจำนวนหนึ่งซื้อ จากบุตรของฮาโมในเชเคม
สเตฟานถูกใส่ร้ายว่าเขาลบหลู่พระเจ้าผ่านการลบหลู่โมเสสซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าผ่านการลบหลู่สถานบริสุทธิ์หรือพระวิหารซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้าและผ่านการลบหลู่พระบัญญัติของพระเจ้าซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าในข้อหนึ่งนะครับมหาปุโรหิตจึงเปิดทางให้สเตฟานเนี่ยแก้ต่างข้อกล่าวหาเหล่านี้ยาวมากเลยครับห้าสิบข้อผมจึงต้องแบ่งการศึกษานี้ออกเป็นสองตอนวันนี้กับพรุ่งนี้ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงภาพรวมของคำตอบข้อกล่าวหาของสเตฟาน โดยมาดูสิบหกข้อแรกนะครับภาพรวมที่เราเห็นก็คือสเตฟานเนี่ยกำลังเล่าประวัติศาสตร์ชนชาติอิสราเอลโดยเน้นบุคคลสามบุคคลด้วยกันอับราฮัมโยเซฟและโมเสสในข้อสองถึงข้อแปดนะครับพระเจ้าเรียกอับราฮัมซึ่งเป็นบิดาของชนชาติอิสราเอลให้ออกมาจากกลุ่มชนที่กราบไหว้รูปเคารพเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียวแทน ไม่ใช่เพราะอับราฮัมดีนะครับเพราะจริงๆเขาเนี่ยก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่กราบไหว้รูปเคารพแหละแต่เพราะพระเจ้ามีพระคุณต่อเขาแล้วก็เรียกคนที่เคยกราบไหว้รูปเคารพเนี่ยให้ออกมานมัสการพระเจ้าพระเจ้าได้สร้างชนชาติอิสราเอลนะครับพี่น้องจากหญิงที่มีบุตรไม่ได้นั่นก็คือพระเจ้าให้ชีวิตกับอิสราเอลถ้าพระเจ้าไม่ทำให้เกิดอิสราเอลชนชาตินี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับในข้อเก้าถึงข้อสิบหกนะครับพระเจ้าที่ทำสิ่งที่ดีมากมายต่ออิสราเอลผ่านชีวิตของโยเซฟนะเราเห็นในข้อเก้าถึงข้อสิบเนี่ยว่าพระเจ้าสถิตกับโยเซฟและช่วยเขาให้พ้นภัยทั้งปวงประทานสติปัญญาและนำเขาเนี่ยให้ได้รับความดีความชอบจากฟาโรห์และในที่สุดครับโยเซฟเนี่ยก็กลายมาเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ในการช่วยกู้คนอิสราเอลให้รอดพ้นจากการกันดารอาหารและนำพวกเขาเนี่ยกลับสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับอับราฮัมแต่ผมอยากจะให้เราสังเกตดีๆนะครับว่าแทนที่สเตฟานเนี่ยจะพยายามปกป้องตัวเองจากการใส่ร้ายจากข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จเหล่านี้เนี่ยสเตฟานกลับออกมาปกป้องความสัตย์ซื่อและพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติของอิสราเอลเขาออกมาตักเตือนคนของพระเจ้าที่กำลังหลงลืมพระคุณของพระองค์นะครับคนอิสราเอลเนี่ยเน้นสิทธิพิเศษของความเป็นชนชาติของพระเจ้าแต่เขากลับลืมที่มาและก็ที่ไปของเขาในกรณีของคนยิวในสมัยนั้นเนี่ยเราจะเห็นในวันพรุ่งนี้นะครับว่าความผิดของพวกเขาเนี่ย ไม่ได้หยุดลงที่การหลงลืมพระคุณนี้เท่านั้นแต่สำหรับวันนี้ครับพี่น้องผมอยากจะให้เราสังเกตว่าเราเนี่ยจริงๆไม่แตกต่างจากคนชนชาติอิสราเอลในหลายๆด้านนะครับพระเจ้าเรียกเราใช่ไหมครับออกมาจากกลุ่มชนที่กราบไหว้รูปเคารพเหมือนกันให้มานมัสการพระเจ้าที่เที่ยงแท้ไม่ใช่เพราะเราดีครับแต่เพราะพระคุณของพระองค์เท่านั้นคริสตจักรขององค์พระเยซูคริสต์คือประชากรของพระเจ้าที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าประทานชีวิตฝ่ายวิญญาณให้กับคนที่เป็นหมันอย่างเรานะครับเราไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ชีวิตกับเรามากไปกว่านั้นนะครับพระเจ้าได้สัญญาว่าจะปกป้องดูแลเราและได้ทำสิ่งที่ดีเลิศมากมายผ่านชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ที่ยิ่งใหญ่และทรงปัญญามากกว่าโยเซฟหลายเท่าพระเยซูคริสต์กลายมาเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ในการช่วยกู้เราให้รอดพ้นภัยจากความผิดบาปของเราเองและนำเรากลับสู่แผ่นดินของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์แต่สเตฟานครับกำลังตักเตือนเราเหมือนกับที่เขาตักเตือนชนชาติอิสราเอลในสมัยนั้นที่มักหลงลืมพระคุณและที่มาที่ไปของเราเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด โรเบิร์ต โรเบิร์ตสันนะครับได้แต่งเพลงฮิมที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเพลงนั้นก็คือเพลงขอพระพรจากเบื้องบนลงมาในท่อนที่สามนะครับเป็นเป็นภาษาไทยที่ดีมากเลยผมขออนุญาตอ่านข้าเป็นหนี้พระคุณพระเยซูเพราะทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่ขอให้ความดีของพระองค์นี้ตรึงดวงใจข้าจนวันตายพระองค์ทรงรักข้าเสมอไปแต่ข้ามักลืมพระคุณพี่น้องที่รักครับเราเป็นคนที่ขี้ลืมพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราเราทุกคนครับจำเป็นจะต้องทวนความจำของเราบ่อยๆไม่ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมานานแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นแค่หนึ่งวันหรือมาเป็นคริสเตียนมาแล้ว สี่ห้าสิบ ปีเราก็ต้องเตือนความจำตัวเองบ่อยๆครับถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราด้วยการฟังและใคร่ครวญข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกวันอย่าคิดนะครับว่าข่าวประเสริฐมีไว้สำหรับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนเท่านั้นแต่ข่าวประเสริฐมีไว้สำหรับเราด้วยครับเราซึ่งเป็นคนของพระเจ้าทุกคนต้องการข่าวประเสริฐเพื่อช่วยไม่ให้เราลืมพระคุณของพระองค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระเจ้าเราขอฝากความขี้ลืมของเราไว้กับพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะที่บ่อยครั้งในการดำเนินชีวิตของเราเราคิดถึงพระองค์ในช่วงวันๆน้อยมากมันทำให้ชีวิตของเราสเปะสปะในหลายๆเรื่องข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยให้เรามีความมั่นใจพระเจ้าค่ะในข่าวประเสริฐและช่วยให้เราได้รับการเตือนใจโดยข่าวประเสริฐของพระองค์ทุกวันด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ cgn ไทยเป็นพันธกิจที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ เป็นประโยชน์ต่อคริสเตียนไทยและก็การประกาศของเราต่อคนรอบข้างของเรานะครับ ผมเลยอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่างๆ แบ่งปันคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ในข้างล่างนี้ได้เลย สนับสนุนพันธกิจของ cgn ไทย ด้วยการอธิษฐานเผื่อสำหรับผู้ที่มีกำลังทรัพย์และมีภาระใจนะครับ ผมอยากจะหนุนใจครับว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยพันธกิจของ cgn ไทยให้รับใช้และให้พระเจ้าได้รับเกียรติมากขึ้น ขอบคุณครับ